สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับสระอุอ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอุนะคะ ไปดูกันเลย ลักษณะของสระอุดังภาพเลยค่ะ เด็กๆม้วนหัวกลมๆอ่ะแล้วก็ดึงลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ สระอุ ลักษณะของสระอุ สระอุอ่านออกเสียงว่า อุ อ่านอีกครั้งนะคะ อุ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ วางไว้ข้างล่างพยัญชนะ เราไปดูตัวอย่างสระอุกันเลย จากภาพที่เด็กๆเห็น พายุ พายุ อ่านว่า พออาพา ยออุยุ พออาพา ยออุยุ พายุ อ่า ภาพนี้ล่ะคะ ฝาผุ ฝาผุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ อ้าว ภาพนี้ ใช่แล้วค่ะ งูดุ งูดุ อ่านว่า งออูงู งออูงู ดออุดุ ดออุดุ อ่า ภาพนี้นะคะ เหมือนอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมเอ่ย เขาอ่านว่า สุขา สุขา สออุสุ ขออาขา สออุสุ ขออาขา ต่อไปเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอุนะคะ เรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอุนะคะ ดอเด็กบวกสระอุ อ่านว่าดุ อ่านว่าดออุดุ ดออุดุ จออุ จุ อ่านว่าจออุจุ จออุจุ ทออุทุ ทออุทุ สอ อุ สุ สออุสุ ลออุลุ ลออุลุ เราจะมาฝึกอ่านคำผสมสระอูกันนะคะ อ่าคำที่หนึ่งคำว่าลูก ลูก ลอ อุ กอ ลูก ลูก นะคะ ชุบ ทะลุ สุขา ขุด แมงมุม ถุงเท้า ทุ่งนา พายุ อีกรอบหนึ่งนะคะ ลุก ชุบ ทะลุ สุขา ขุด แมงมุม ถุงเท้า ทุ่งนา พายุ เด็กๆอย่าลืมมาฝึกอ่านคำผสมสระอุบ่อยๆนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมกอไก่นะคะ ให้เติมสระอุลงในคำและฝึกอ่าน ตัวอย่างคำแรกคำว่า ถ้าเราเติมสระอุตรงนี้ใช่ไหมคะ คำแรกจะอ่านว่า ถุง ถุง ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็เติมสระอุให้ครบ แล้วอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ เราไปดูกิจกรรมที่สองกันเลย กิจกรรมที่สองคือกิจกรรมขอไข่นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำที่มีความหมาย เช่นคำว่า ยุงลาย ยุงลาย กุ้งแห้ง เป็นต้นนะคะ เราไปดูกิจกรรมคอควาย กิจกรรมคอควายเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในประโยคให้สมบูรณ์ อ่า คำแรกน้องถูก จุดจุดจุด ถูกอะไรกัดคะ ถูกยุงหรือแมงมุม อ่า เด็กๆลองเติมคำนะคะ ฉัน ฉันจุดจุดจุดกับเพื่อน ข้อที่สาม เป็นพี่ชายของพ่อ เอ๊ะ ใครเป็นพี่ชายของพ่อนะ ข้อที่สี่ วันนี้เป็นวันจุดจุดจุด วันอะไรเอ่ย เด็กๆลองหาคำตอบ เลือกคำตรงนี้นะคะ มาตอบ ต่อไปจุดจุดจุดมีแปดขา เอ๊ะ ยุงหรือแมงมุมนะที่มีแปดขา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ และอย่าลืมส่งงานคุณครูไม่เกิน สิบเก้านาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ